มันเต็มที่นะครับเป็นหนังที่ที่เต็มที่ทั้งทาง Netflix ทางทางผมและทีมงานโปรดักชันทางนักแสดงทุกท่านมันก็เป็นงานที่ร่วมมือกันและเอาผู้ต้มันก็เป็นงานที่ทํายากเพราะว่ามันมันระห่ำมันมันมันเราใช้คําว่ามันเป็นหนังที่ต้องควรจะกระตุ้นอะดรีนาลีนคนดูให้ได้ตลอดเวลาจนตั้งแต่ต้นจนจบเพราะฉะนั้นมันก็เต็มไปด้วยฉากที่ที่เดี๋ยวคงได้รับชมกันในในในหนังนะครับว่า ว่ามันไม่มีซีนไหนที่มันมันถูกทำแล้วมันง่ายเลยแต่ว่ามันผ่านไปได้ด้วยด้วยนี่แหละครับว่ามันใจร้วนๆวันนี้ครับพี่เค่ะตัวละครัจะได้เห็นของีออ่ไม่มีใครเคยบอครับก็สนุกครับแล้วก็ได้ทำอะไรที่ไม่เคยได้ทำหลายยากและที่ใ <c oughs> น ได้วิ่งเยอะมากอ่ะแล้วก็ได้ได้ได้ก็รู้สึกว่าว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่แบบเราโชคดีที่มีโอกาสได้เป็นได้เป็นส่วนหนึ่งในทีมนักสแสดงและก็ทีมงานเพราะว่าโปรดักชันเขาจัดเต็มมากทุกวันที่เราไปเราก็จะเห็นได้เห็นโปรดักชันแบบโอ้พี่เอามาจากไหนเนี่ยพี่ไปหามาจากไหนเนี่ยที่ทาขึ้นเองหรือเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออือพอเราได้อยู่ในโปรดักชันที่มันแบบพร้อมมากร้อยเปอร์เซ็นต์พวกเราก็ คงมีหน้าที่ที่ต้องทําการบ้านมาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่นะใช่แบบว่าต้องช้ำมาแล้วอ่ะต้องแบบเตรีอะไรอย่างเงี้ยคือเตรียมมาแบบสนุกครับต้องบอกว่าเต็มรูปแบบเลยคือผมอาจจะไม่ได้ไปบู๊เต็กต่อนเลยเขามากแต่ผมมันบู๊ดใจครับนี่เอาง่ายเลยบู๊ดใจใจล้วนๆไม่ยอมแพ้อย่างนี้ยแล้มกันเราต้องไม่ยอมแพ้นะ ต้องดูครับกลังดูค่ะกำลัพี่ดูค่ะการทำงานรันแรกกับคีก็เจอเรื่องงานหีนเลยก็เป็นเป็นหนึ่งในสิ่งที่ไม่เคยทำมาทั้งชีวิตแล้วก็เชื่อได้ว่าคนทุกคนอยากอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้แหละที่ไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่ว่าฉันได้อยู่ในบรรยากาศแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้ตื่นเต้นแบบนี้หรือหรือมีความระห่ำแบบนี้ ก็ต้องกลับไปใช้คําพูดแรกที่ผมเคยพูดเมื่อการสัมภาษณ์นานแล้วว่าขนาดเนี้ยให้เล่นฟรีก็เล่นครับนี่คือมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆทุกวันที่เราตื่นมาเราอยากไปกองถ่ายเราอยากรู้ว่าเราจะเจอกับอะไรอีกบ้างครับพออยู่ไปสักพักใหญ่ๆเราก็จะเริ่มบอกว่าตายเหออไม่น่าจะรอดแล้วละ่ะโดนขนาดนี้ยังไม่ตายอีกเหรอพี่ผมมันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยแต่ตอนแรกมันแบบมันอย่างนั้นจริงๆนะครับ เคยเคยขับรถไปแล้วแบบเฮ้ยอย่าผ่านตรงนี้นะสงสัยมีประท้วงว่ามีควันแล้วอ่ะตรงนี้อ,อย่าอย่าไปนะรถเดี๋ยวรถติดนั่นแหละกองเราอะาก็เจอเรื่องเซอรรส์จากที่หตลอดมากเข้าไปเข้าไปแล้วเราเห็นคน500คนอยู่ในกองถ่ายามันมันยิ่งใหญ่มากามันส่งเสริมให้การแสดงดีขึ้นอ,อย่างไม่น่าเชื่อบรรยากาศช่วเลย ก็เป็นส่วนหนึ่งเลในรดชั่นนี้ที่แจงมากเใยญ่อนแรกเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการพะจารณยทั้นสุดเหมือนกันค่ะชีวิตของครานี้ก็เพิ่งเคยเจออะไรแบบนี้แล้ค่ะก็สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะ่โขลกแล้วขอบคุณมากๆสนุกค่ะเป็นเป็นการ มือนที่พี่ดูบอกเลยเพราะเราแบบเราไม่รู้จริงๆว่าวันวันนึงเราเจอะอะไรบ้างกับการถ่ายทำภาพยนตรเรื่องนี้แต่เดี๋ยวรู้คือมัสนุกนะคะเพราะว่าเรามมเราข้าไปปุ๊บแล้วเรารู้สึกจริงอ ก็อย่างที่บอกแหะครับว่าว่า,วาเนื่องจากมันเป็นโปรดักชั่นที่สเกลใหญ่และก็ซับซ้อนและเราก็เลือกที่เราเราจะทําอะไรที่มันยากขึ้นเพื่อมันทา้าทายขึ้นทา้าทายทุกฝั่งฝ่ายมันไม่เกิดขึ้นได้ถ้ามันไม่ได้ได้ใจของนักแสดงขนาดนี้ทีมงานที่มันลุยขนาดนี้แต่ทั้งหมดอย่างฮะยืนยันว่ามันถูกทําบนความเซฟที่สุดปลอดภัยที่สุดและและเราก็เอามันออกมาได้เชื่อว่า เชื่อว่าจะชอบกันเชื่อว่าจะชอบกันฝากด้วยสุดท้ายค่ะที่เราจะแทนฝากได้ครับ Bangkok Breaking นะครับฝานรกเมืองเทวดา26กันยายนนะครับกว่า190ประเทศเป็นภาพยนตร์แอคชั่นเต็มรูปแบบเรื่องแรกของ Netflix ประเทศ,ศ,ศ,ศไทยนะครับผมที่ Netflix ฟฟเท่านั้นนะจ๊ะห้า,ามพลาดครับมันแน่นอนมันเทินแน่นอนมันเทินแน่นอนครับไม่ตกท้องช้างแน่นอน,น ดีลาต้อง่งฮิโปตนงเป็นฮิปโป ลูกเขาโลโลงเดียวอะไรแต่ลงใหญ่ลง<อ>ลงอะไร